สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูวรรณธนีนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะหนึ่งถึงสิบและศูนย์ค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้นะคะ คณิตศาสตร์เล่มสีม่วงนี้นะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วนักเรียนเปิดหน้า สี่สิบห้า นะคะ เปิดหน้า สี่สิบห้า แล้วก็เรียนไปพร้อมกับคลิปวิดีโอที่คุณครูจะเปิดต่อไปนี้เลยค่ะ นักเรียนเรียนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก และจากมากไปน้อยกันนะคะ ว่าแต่เมื่อเช้านี้ นักเรียนรับประทานอะไรเป็นอาหารเช้าคะ ไหนใครมีไข่อยู่ในเมนูอาหารบ้างเอ่ย เยี่ยมมากเลยค่ะ นักเรียนควรรับประทานไข่อย่างน้อยวันละหนึ่งฟองนะคะ เพราะในไข่มีโปรตีน เหมาะสำหรับเด็กที่กำลังเจริญเติบโตค่ะ ไข่ที่เรานิยมรับประทานก็มีหลากหลายพันธุ์เลยนะคะ นักเรียนลองดูในภาพนี้ค่ะ ในภาพนี้จะมีไข่ของสัตว์หลายชนิดเลยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่ามีไข่ของสัตว์ชนิดใดบ้าง ไข่กองแรกค่ะ เปลือกไข่จะออกสีครีมนะคะ ไข่ไก่นั่นเองค่ะ กองถัดมาค่ะ ไข่จะฟองเล็กหน่อยนะคะ เปลือกไข่จะมีลายจุดด้วยนะคะ ไข่อะไรเอ่ย ใช่แล้ว ไข่นกกระทานั่นเองค่ะ และกองสุดท้ายค่ะ เปลือกไข่เป็นสีขาว ทราบไหมคะ ไข่อะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ไข่เป็ดนั่นเองค่ะ เอ๊ะ มีไข่แต่ละชนิดจำนวนเท่าไหร่คะ นักเรียนมาช่วยครูนับพร้อมกันนะคะ เริ่มที่ไข่ไก่ก่อนเลย นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีไข่ไก่ห้าฟองค่ะ ถัดไปค่ะ เรามานับไข่นกกระทาพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีไข่นกกระทาแปดฟองค่ะ และสุดท้ายนักเรียนมาช่วยครูนับไข่เป็ดพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีไข่เป็ดสี่ฟองค่ะ ถ้าต้องการเปรียบเทียบจำนวนไข่แต่ละชนิดให้เห็นอย่างชัดเจน จะทำได้อย่างไรคะ ใช่ค่ะ เราจะใช้แถบจำนวนนั่นเอง นักเรียนมาช่วยครูระบายสี ลงในแถบจำนวนตามจำนวนของไข่ชนิดต่างๆกันเลยนะคะ เริ่มที่ไข่ไก่กันเลยค่ะ มีไข่ไก่ห้าฟอง ดังนั้นเราจะระบายสีลงในแถบจำนวนห้าช่องค่ะ มาช่วยกันระบายเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบแล้วค่ะ ต่อไปไข่นกกระทาค่ะ มีไข่นกกระทาแปดฟอง ดังนั้นเราจะระบายสีลงในแถบจำนวนแปดช่องค่ะ มาช่วยกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เยี่ยมมากเลยค่ะ และสุดท้ายไข่เป็ดค่ะ มีไข่เป็ดสี่ฟอง ดังนั้นเราจะระบายสีลงในแถบจำนวนสี่ช่องค่ะ ระบายพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เยี่ยมมากเลยค่ะนักเรียน นักเรียนรู้ไหมเอ่ย ว่าไข่ของสัตว์ชนิดใดมีจำนวนมากที่สุดคะ ลองสังเกตที่แถบจำนวนดูนะคะ จากจำนวน ห้า แปด สี่ พบว่าจำนวนที่มากที่สุดคือ แปด ดังนั้นมีไข่นกกระทามากที่สุดนั่นเองค่ะ เอ แล้วไข่อะไรมีจำนวนน้อยที่สุดคะ ลองสังเกตที่แถบจำนวนอีกครั้งค่ะ จะพบว่าจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สี่ ดังนั้นมีไข่เป็ดน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราต้องการเรียงลำดับจำนวนไข่จากมากไปน้อยจะทำได้อย่างไรคะ เราจะพิจารณาจำนวนที่มากที่สุดกับจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนนะคะ โดยนำจำนวนที่มากที่สุดก็คือ แปด ไว้ก่อนเลย และนำจำนวนที่น้อยที่สุดคือ สี่ ไว้สุดท้ายค่ะ ทีนี้เหลือจำนวน ห้า นำมาไว้ตรงกลางค่ะ สรุปว่าเราสามารถเรียงลำดับจากมากไปน้อยได้เป็น แปด ห้า สี่ นะคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วถ้าต้องการเรียงลำดับจำนวนไข่จากน้อยไปมากจะทำได้อย่างไรนะ ใช่แล้วค่ะ เราจะพิจารณาจำนวนที่มากที่สุดกับจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนเลยนะคะ โดยนำจำนวนที่น้อยที่สุด ซึ่งก็คือ สี่ นะคะ ไว้ก่อนเลย และจำนวนที่มากที่สุดก็คือ แปด นะคะ ไว้สุดท้ายค่ะ ทีนี้เหลือ ห้า นำมาไว้ตรงกลางค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้เป็น สี่ ห้า แปด เยี่ยมมากเลยค่ะ สรุปว่าในการเรียงลำดับจำนวนให้เราพิจารณาจำนวนที่มากที่สุดกับจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนเลยนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วนักเรียนไปช่วยครูเรียงลำดับจำนวนในข้อต่อไปกันเลยค่ะแชนแชนแชนโอ้โห มีภาพของลูกสัตว์อยู่หลายชนิดเลยนะคะ นักเรียนรู้จักตัวไหนบ้างคะ ลูกแมว ลูกกระรอก ลูกหนูตะเภา ลูกกระต่าย เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนมาช่วยครูนับจำนวนลูกสัตว์แต่ละชนิดกันเลยนะคะ เริ่มที่ลูกแมวก่อนเลยค่ะ เรามานับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีลูกแมวหกตัวค่ะ ต่อไปเราไปช่วยกันนับจำนวนลูกหนูตะเภากันนะคะ หนึ่ง สอง มีลูกหนูตะเภาสองตัวค่ะ ต่อไปเราไปนับจำนวนลูกกระต่ายกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีลูกกระต่ายเจ็ดตัวค่ะ และสุดท้ายเราไปนับจำนวนลูกกระรอกกันนะคะ หนึ่ง มีลูกกระรอกหนึ่งตัวค่ะ เอ แล้วถ้าเราต้องการจะเปรียบเทียบจำนวนสัตว์เหล่านี้ เราจะทำได้อย่างไรนะ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้แถบจำนวนค่ะ นักเรียนมาช่วยครูระบายสี ลงในแถบจำนวนตามจำนวนของลูกสัตว์ชนิดต่างๆกันเลยนะคะ เริ่มที่ลูกแมวเลยค่ะ มีลูกแมวหกตัว ดังนั้นเราจะระบายสีลงในแถบจำนวนหกช่องนะคะ ระบายพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปลูกหนูตะเภาค่ะ มีลูกหนูตะเภาสองตัว ดังนั้นเราจะระบายสีลงในแถบจำนวนสองช่องนะคะ ระบายพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปลูกกระต่ายค่ะ มีลูกกระต่ายเจ็ดตัว ดังนั้นเราจะระบายสีลงในแถบจำนวนเจ็ดช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และสุดท้ายค่ะ ลูกกระรอกค่ะ มีลูกกระรอกหนึ่งตัว ดังนั้นเราจะระบายสีลงในแถบจำนวนหนึ่งช่องค่ะ มาช่วยกันระบายเลยนะคะ หนึ่ง ครบแล้วค่ะ เราต้องการจะเรียงลำดับจำนวนของลูกสัตว์แต่ละชนิดนะคะ เอ เราต้องทำอะไรก่อนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องหาจำนวนที่มากที่สุดกับจำนวนที่น้อยที่สุดกันก่อนเลยนะคะ จากจำนวน หก สอง เจ็ด และ หนึ่ง จำนวนที่มากที่สุดคืออะไรเอ่ย นักเรียนลองสังเกตที่แถบจำนวนนะคะ จะพบว่าแถบที่ระบายสีไปมากที่สุดเนี่ย ก็คือ เจ็ด นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่มากที่สุดคือ เจ็ด นั่นเองค่ะ เอ แล้วจำนวนที่น้อยที่สุดล่ะ ถ้านักเรียนสังเกตที่แถบจำนวนนะคะ จะพบว่าแถบที่ระบายสีไปน้อยที่สุดเนี่ยคือหนึ่งนะคะ ดังนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดคือหนึ่งนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะพิจารณาจำนวนที่มากที่สุดกับจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนเลยนะคะ โดยนำจำนวนที่มากที่สุดคือเจ็ดไว้ก่อนเลย และจำนวนที่น้อยที่สุดคือหนึ่งไว้สุดท้ายแบบนี้นะคะ ทีนี้เหลือหกกับสอง จำนวนใดมากกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ หก มากกว่าสอง เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเติมหกก่อนแล้วตามด้วยสองแบบนี้ค่ะ สรุปว่าเราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้เป็น เจ็ด หก สอง หนึ่ง เก่งมากเลยค่ะ เอ๊ แล้วการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากทำได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะเริ่มด้วยการนำจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือหนึ่งนะคะ ไว้ก่อนเลย และนำจำนวนที่มากที่สุดคือเจ็ดไว้สุดท้ายค่ะ ทีนี้เหลือหกกับสอง จำนวนใดน้อยกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ สอง น้อยกว่าหก ดังนั้นเราจะเขียนเติมสองก่อน แล้วตามด้วยหกแบบนี้นะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ สรุปว่าเราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้เป็น หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ถ้าเข้าใจแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจกันเลยค่ะ จันจันแชน เรียงลำดับจำนวนที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ชดา เจ็ด สอง เก้า จากจำนวน เจ็ด สอง และ เก้า เรามาช่วยกันระบายสีลงในแถบจำนวนกันก่อนเลยค่ะ จำนวนแรกคือ เจ็ด เราก็ระบายสีลงในแถบจำนวน เจ็ด ช่องนะคะ ระบายด้วยกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรียบร้อยค่ะ จำนวนต่อไป สอง ค่ะ เราก็ระบายสีลงในแถบจำนวน สอง ช่องนะคะ ระบายพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง และสุดท้ายค่ะ เก้า ค่ะ เราก็ระบายสีลงในแถบจำนวน เก้า ช่องนะคะ มาช่วยกันระบายเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก่งมากเลยค่ะนักเรียน จากจำนวน เจ็ด สอง และ เก้า จำนวนใดมากที่สุดเอ่ย นักเรียนลองสังเกตที่แถบจำนวนนะคะ จะพบว่าแถบที่ระบายสีไปมากที่สุดก็คือ เก้า ดังนั้นจำนวนที่มากที่สุดคือ เก้า นั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วจำนวนที่น้อยที่สุดคือจำนวนใดเอ่ย นักเรียนลองสังเกตที่แถบจำนวนนะคะ จะพบว่าแถบที่ระบายสีไปน้อยที่สุดเนี่ยก็คือ สอง ดังนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดคือ สอง นั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาช่วยกันเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยกันค่ะ ทำอย่างไรดีนะ ใช่แล้วค่ะ เราจะเริ่มจากจำนวนที่มากที่สุดก็คือ เก้า ไว้ก่อนเลยนะคะ และนำจำนวนที่น้อยที่สุดคือ สอง ไว้สุดท้ายค่ะ ทีนี้เหลือ เจ็ด นะคะ นำมาไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ สรุปว่าเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้เป็น เก้า เจ็ด สอง เยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วจะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะนำจำนวนที่น้อยที่สุดคือ สอง ไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วนำจำนวนที่มากที่สุดคือ เก้า ไว้สุดท้ายแบบนี้ค่ะ ทีนี้เหลือ เจ็ด นำมาวางไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ สรุปว่าสามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้เป็น สอง เจ็ด เก้า เยี่ยมมากเลยค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ จ้าดา สี่ สิบ สาม แปด จากจำนวน สี่ สิบ สาม และ แปด นะคะ เรามาช่วยกันระบายสีลงในแถบจำนวนกันเลยค่ะ จำนวนแรก สี่ นะคะ เราก็ระบายสีลงในแถบจำนวน สี่ ช่องค่ะ ระบายพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งมากเลยค่ะ จำนวนต่อไป สิบ ค่ะ เราก็ระบายสีลงในแถบจำนวน สิบ ช่องค่ะ ระบายพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จำนวนต่อไป สาม ค่ะ เราก็ระบายสีลงในแถบจำนวน สาม ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม เก่งมากเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะ แปด ค่ะ เราก็ระบายสีลงในแถบจำนวน แปด ช่องนะคะ ระบายด้วยกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เยี่ยมมากเลยค่ะนักเรียน นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่าจำนวนมากที่สุดคือจำนวนใดคะ ลองสังเกตที่แถบจำนวนค่ะ จะพบว่าแถบที่ระบายสีไปมากที่สุดคือ สิบ ดังนั้น สิบ เป็นจำนวนที่มากที่สุดนั่นเองค่ะ เอ แล้วจำนวนน้อยที่สุดคือจำนวนใดคะ ลองสังเกตที่แถบจำนวนค่ะ จะพบว่าแถบที่ระบายสีไปน้อยที่สุดคือ สาม นะคะ ดังนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สาม นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาช่วยกันเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยค่ะ ทำได้อย่างไรนะ ใช่แล้วค่ะ เราจะนำจำนวนที่มากที่สุดคือ สิบ ไว้ก่อนเลยนะคะ และนำจำนวนที่น้อยที่สุดคือ สาม ไว้สุดท้ายแบบนี้ค่ะ ทีนี้เหลือ สี่ กับ แปด จำนวนใดมากกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ แปด มากกว่า สี่ ดังนั้นเราจะเขียนเติม แปด ก่อน แล้วตามด้วย สี่ แบบนี้นะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ สรุปว่าเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย ได้เป็น สิบ แปด สี่ สาม เยี่ยมมากเลยค่ะนักเรียน แล้วถ้าเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากล่ะ ทำได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะนำจำนวนที่น้อยที่สุดคือ สาม ไว้ก่อนเลยนะคะ และนำจำนวนที่มากที่สุดคือ สิบ ไว้สุดท้ายแบบนี้ค่ะ ทีนี้เหลือ สี่ กับ แปด จำนวนใดน้อยกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ สี่ น้อยกว่า แปด ดังนั้นเราจะเขียนเติม สี่ ก่อน แล้วตามด้วย แปด แบบนี้นะคะ สรุปว่าเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้เป็น สาม สี่ แปด สิบ เก่งมากเลยค่ะ จากกิจกรรมในวันนี้สรุปได้ว่าในการเรียงลำดับจำนวนให้เราพิจารณาจำนวนที่มากที่สุดกับจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนนะคะ แล้วจึงนำจำนวนที่เหลือมาเปรียบเทียบกันค่ะ นักเรียนสามารถทบทวนได้โดยการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ สำหรับการเรียนในครั้งถัดไป ครูจะขอให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์นะคะ เป็นฝาขวดน้ำอะไรก็ได้นะคะจำนวน สิบ ฝาค่ะ หรือนักเรียนจะเตรียมเป็นก้อนหินจำนวน สิบ ก้อนก็ได้นะคะ และก็ขอให้นักเรียนเตรียมใบกิจกรรมนะคะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ค่ะ ใบกิจกรรมหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเรามาพบกันนะคะ มีกิจกรรมที่สนุกสนานรอนักเรียนอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราชมคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนหยิบสมุดเล่มนี้นะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีขาวนี้นะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า สามสิบสอง เลยนะคะ ค่ะ การเรียงลำดับจำนวน หนึ่งถึงสิบ และ ศูนย์ นะคะ จากที่เราชมคลิปไปแล้วนะคะ เราจะดูว่าสัตว์ในข้อนี้นะคะ จะมีสัตว์อยู่ทั้งหมด ทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ จะมีเป็ด มีควาย และก็วัวค่ะ นักเรียนนับแต่ละชนิดเลยนะคะ ว่าแต่ละชนิดนี้มีสัตว์กี่ตัวนะคะ เริ่มจากควายนะคะ หนึ่ง สอง สาม นักเรียนก็แทนด้วยเลขสาม ฮินดูอาราบิกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นวัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ วัวมีห้าตัว นักเรียนก็แทนด้วยเลขห้าค่ะ นะคะ ต่อไปเป็นเป็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นักเรียนแทนด้วยเลขเจ็ดเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนนับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะมาระบายสีเพื่อเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ตามแถบสีนะคะ ตามแถบจำนวนเลยค่ะ นักเรียนนับควายได้สามตัว นักเรียนก็ระบายไป หนึ่ง สอง สาม ก็จะระบายสามช่องด้วยกันนะคะ ต่อไปวัวนักเรียนนับได้ทั้งหมดห้าตัวนะคะ นักเรียนก็ระบายไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องค่ะ สุดท้ายเป็ดนะคะ นักเรียนนับได้เจ็ดตัว นักเรียนก็ระบายสีไปเจ็ดช่องค่ะ แล้วก็ดูคำถามนะคะ จำนวนมากที่สุดคือจากนักเรียนเป็นแถบจำนวนแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าการระบายสีนะคะจำนวนมากก็คือเลขเจ็ด แต่ตอนนี้คุณครูยังไม่ได้ให้นักเรียนระบายสีนะคะ นักเรียนจะเห็นไม่ชัด แต่ถ้านักเรียนระบายเองแล้วนักเรียนจะเห็นชัดยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูจะใช้ตัวเลขด้านบนนี้แทนนะคะ จำนวนมากที่สุดคือเลขเจ็ดใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำเลขเจ็ดมาเขียนเลยค่ะ ส่วนจำนวนน้อยที่สุดนะคะ คือควายมีสามนะคะ นักเรียนก็นำจำนวนสามมาเขียนนะคะ หลังจากนั้นเราจะเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย นักเรียนนำตัวมากที่สุดนะคะ มาอยู่ทางด้านหน้าเลยค่ะนะคะ ส่วนตัวที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ คือเลขสามน้อยที่สุด นักเรียนมาใส่จำนวนสุดท้ายเลยค่ะ ยังเหลือเลขห้าอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ นักเรียนมาใส่กลางเลยค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เป็นการจบแบบฝึกหัดของหน้านี้นะคะ หน้าต่อไปก็จะทำลักษณะเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนนับจำนวนสัตว์ในภาพนะคะ กระรอกมีกี่ตัวนะคะ สามตัว นกฮูกนะคะ มีหนึ่ง ปูนักเรียนนับแล้วมีเก้านะคะ ส่วนปลานะคะจะนับได้ห้า หลังจากนั้นนักเรียนก็ระบายสีลงแถบสีเลยค่ะนะคะ ลงแถบเลยว่าแต่ละชนิดมีเท่าไหร่นักเรียนระบายตามตัวเลขนะคะ ในช่องของแถบจำนวนนี้นะคะ แล้วเรามาสรุปกันว่า จำนวนที่มากที่สุดคือเลขอะไรนะคะ คุณครูยังไม่ได้ระบายนะคะ จะเห็นไม่ชัดเจนนะคะ ถ้านักเรียนระบายแล้วนักเรียนจะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ คุณครูจะใช้ตัวเลขด้านบนนี้แทนนะคะจำนวนมากที่สุดคือเลขเก้าใช่ไหมคะ นักเรียนนำมาใส่เลยค่ะ ค่ะจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะคือเลขหนึ่งนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจะเหลือเลขสามกับเลขห้านะคะ เรามาดูว่าเลขสามกับเลขห้าที่เหลืออยู่นี้นะคะ นักเรียนก็เขียนว่าสามกับห้าตอนนี้สามนะคะจะน้อยกว่าห้านักเรียนก็เขียนสามน้อยกว่าห้าค่ะ ตอนนี้เราจะเรียนเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย เรานำจำนวนมากที่สุดนะคะ คือเลขเก้ามาเขียนไว้ก่อนเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ส่วนเลขที่น้อยที่สุดนี้นะคะ คือเลขหนึ่งเราจับมาเขียนข้างหลังเลยค่ะ ส่วนตัวเลขที่ยังเหลืออีกสองตัวก็คือสามกับห้านะคะสามน้อยกว่าห้าเพราะฉะนั้นห้าก็มากกว่าสามเราต่อด้วยเลขห้าเลยค่ะตรงนี้นะคะ เหลืออีกหนึ่งจำนวนก็คือเลขสามเรียงกันแล้วเราจะได้เลขเก้า ห้า สามและหนึ่งค่ะ ค่ะทำหน้าต่อไปเลยค่ะ นะคะ การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยก่อนที่นักเรียนจะเรียงลำดับจำนวนหน้านี้ คุณครูขอให้นักเรียนดูจากคลิปครูจะสอนบนกระดานอีกหนึ่งครั้งนะคะ นะคะ การเรียงลำดับจำนวนหนึ่งถึงสิบและศูนย์ค่ะ นักเรียนดูนะคะ เราเรียงจากจำนวนมากไปหาน้อยนะคะ เลขที่ครูกำหนดให้นะคะ คือเลขเจ็ด หก และเก้านะคะ จะมีอยู่สามเลขด้วยกันเจ็ดเลขหกและเลขเก้าเราเรียงจากจำนวนมากไปหาน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเลขที่มากที่สุดในที่นี้นักเรียนว่าเลขอะไรคะ เก้าใช่ไหมคะ นักเรียนจับเก้ามันด้านหน้าเลยค่ะ นี่นะคะ เราเริ่มเรียงจากจำนวนมากที่สุดคือเก้าหลังจากนั้นตัวมากต่ออ่าน้อยที่สุดคือเลขอะไรคะ เลขหกใช่ไหมคะ นักเรียนจับหกมาอยู่หลังเลยค่ะ เหลืออยู่อีกกี่ตัวคะ ตัวเดียวใช่ไหมคะ นักเรียนจับมาอยู่ตรงกลางเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราเรียงเสร็จแล้วนะคะ จากมากไปหาน้อยเราจะได้เลขเก้า เจ็ด และหกค่ะนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนจะเรียนจำนวนจากน้อยนะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ ค่ะ นักเรียนดูตัวเลขที่กำหนดให้นะคะ จะมีเลขห้า เลขสอง เลขแปด และเลขสามนะคะ อีกครั้งนะคะ ห้า สอง แปด และสามค่ะ นักเรียนดูนะคะ จากบนนี้เลขที่ครูกำหนดนี้เลขอะไรที่น้อยที่สุดคะ เลขสองใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราจะจับเลขสองนี้มาไว้หน้าเลยค่ะ นะคะ แล้วเรามาดูว่าเลขที่มากที่สุดคือเลขอะไรนะคะ เลขที่มากที่สุดในที่นี้คือเลขแปดใช่ไหมคะ นักเรียนนำเลขแปดนี้ไว้หลังสุดเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเลขเหลือที่มีอยู่สองจำนวนนะคะ คือเลขห้าและเลขสามนะคะ ห้าและสาม นักเรียนดูเลขที่น้อยตัวต่อไประหว่างห้ากับสาม เลขที่น้อยคือเลขสามใช่ไหมคะ นักเรียนจับมาอยู่ต่อเลขสองเลยค่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งเลขคือเลขห้านะคะ นักเรียนจับมาอยู่ต่อเลขสามเลยค่ะ นะคะ แล้วนักเรียนจะเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากเริ่มจาก สอง สาม ห้า และแปดนะคะ ได้ถูกต้องนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนจะทำแบบฝึกหัดในหนังสือต่อนะคะ ค่ะ เริ่มข้อสามเลยค่ะ นะคะ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก อ่า จากมากไปน้อยนะคะ การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย ในหนังสือเขากำหนดเลขสอง เจ็ด และสี่นะคะ สามเลขด้วยกันนะคะ นักเรียนดูซิว่าเลขจำนวนไหนมากที่สุดนะคะ ตามคำสั่งจากมากไปหาน้อย นักเรียนจับตัวมากมาไว้ด้านหน้าเลยค่ะ นะคะ เลขเจ็ดมากนะคะ ส่วนเลขที่น้อยที่สุดคือเลขสองใช่ไหมคะ นักเรียนจับเลขสองมาไว้สุดท้ายเลยค่ะ เหลือเลขสี่อีกตัวหนึ่งนะคะ นักเรียนก็นำมาไว้ตรงกลาง เมื่อเรียงได้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะได้เลขเจ็ด สี่ และสองค่ะ นะคะ ส่วนข้อต่อไปนี้นักเรียนทำเองนะคะ ค่ะ ส่วนข้อสี่นี้จะเปลี่ยนคำสั่งใหม่นะคะ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก นักเรียนก็จะต้องนำจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ มาอยู่ทางด้านหน้า เลขที่กำหนดคือ สาม แปด และหกนะคะ สาม แปด และหกค่ะ นักเรียนก็ดูระหว่างเลขที่เขากำหนดให้นี้ เลขที่น้อยที่สุดนะคะ คือเลขสาม นักเรียนเอามาไว้ด้านหน้าเลยค่ะ ส่วนเลขแปดมากที่สุด นักเรียนเอามาไว้ด้านหลังนะคะ แล้วตรงกลางที่เหลืออยู่ก็นำเลขหกมา เราจะเรียงได้ว่า สาม หก และเลขแปดค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะ นักเรียนลองฝึกทำเองนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนฝึกทำเองแล้วนะคะ คงคล่องขึ้นนะคะ นักเรียนเริ่มทำได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนจะเรียนจำนวนจากน้อยนะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ ค่ะ นักเรียนดูตัวเลขที่กำหนดให้นะคะ จะมีเลขห้า เลขสอง เลขแปด และเลขสามนะคะ อีกครั้งนะคะ ห้า สอง แปด และสามค่ะ นักเรียนดูนะคะ จากบนนี้เลขที่ครูกำหนดนี้เลขอะไรที่น้อยที่สุดคะ เลขสองใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นเราจะจับเลขสองนี้มาไว้หน้าเลยค่ะ นะคะ แล้วเรามาดูว่าเลขที่มากที่สุดคือเลขอะไรนะคะ เลขที่มากที่สุดในที่นี้คือเลขแปดใช่ไหมคะ นักเรียนนำเลขแปดนี้ไว้หลังสุดเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเลขเหลือที่มีอยู่สองจำนวนนะคะ คือเลขห้าและเลขสามนะคะ ห้าและสาม นักเรียนดูเลขที่น้อยตัวต่อไประหว่างห้ากับสาม เลขที่น้อยคือเลขสามใช่ไหมคะ นักเรียนจับมาอยู่ต่อเลขสองเลยค่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งเลขคือเลขห้านะคะ นักเรียนจับมาอยู่ต่อเลขสามเลยค่ะ นะคะ แล้วนักเรียนจะเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากเริ่มจากสอง สาม ห้า และแปดนะคะ ได้ถูกต้องนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนจะทำแบบฝึกหัดในหนังสือต่อนะคะ ค่ะ เริ่มข้อสามเลยค่ะ นะคะ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากจากมากไปน้อยนะคะ การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย ในหนังสือเขากำหนดเลขสอง เจ็ด และสี่นะคะสามเลขด้วยกันนะคะ นักเรียนดูซิว่าเลขจำนวนไหนมากที่สุดนะคะ ตามคำสั่งจากมากไปหาน้อย นักเรียนจับตัวมากมาไว้ด้านหน้าเลยค่ะนะคะ เลขเจ็ดมากนะคะ ส่วนเลขที่น้อยที่สุดคือเลขสองใช่ไหมคะ นักเรียนจับเลขสองมาไว้สุดท้ายเลยค่ะ เหลือเลขสี่อีกตัวหนึ่งนะคะ นักเรียนก็นำมาไว้ตรงกลาง เมื่อเรียงได้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะได้เลขเจ็ด สี่ และสองค่ะนะคะ ส่วนข้อต่อไปนี้นักเรียนทำเองนะคะ ค่ะ ส่วนข้อสี่นี้จะเปลี่ยนคำสั่งใหม่นะคะ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก นักเรียนก็จะต้องนำจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ มาอยู่ทางด้านหน้า เลขที่กำหนดคือ สาม แปด และหกนะคะ สาม แปด และหกค่ะ นักเรียนก็ดูระหว่างเลขที่เขากำหนดให้นี้ เลขที่น้อยที่สุดนะคะ คือเลขสาม นักเรียนเอามาไว้ด้านหน้าเลยค่ะ ส่วนเลขแปดมากที่สุดนักเรียนเอามาไว้ด้านหลังนะคะ แล้วตรงกลางที่เหลืออยู่ก็นำเลขหกมา เราจะเรียงได้ว่า สาม หก และเลขแปดค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะ นักเรียนลองฝึกทำเองนะคะค่ะ เมื่อนักเรียนฝึกทำเองแล้วนะคะ คงคล่องขึ้นนะคะ นักเรียนเริ่มทำได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ